สนาม 9 ทีมแบดลิเซิลคุณมาร์คและคุณนุ๊กพบกับทีมซาเทิร์นคุณอ้อมและคุณแบงค์ลงทำการแข่งขันสนามที่ 9 ค่ะ แมตช์ที่ 210 สนามที่ 9 ทีมแบดลิเซิลคุณมาร์คและคุณนุ๊ก พบกับทีมซาเทิร์นคุณอ้อมและคุณแบงค์ลงทำการแข่งขันสนามที่ 9 ค่ะ แมตช์ที่ 211 2BGN รอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสายบน สนามที่ 1 ทีมนิดเดียว คุณนุกเกอร์และคุณไกด์พบกับทีมมอมแมมคุณมอสและคุณแมน ลงทำการแข่งขันสนามที่ 1 ค่ะ แมตช์ที่ 211 สนามที่ 1 ทีมนิดเดียว คุณนุกเกอร์และคุณไกด์พบกับทีมมอมแมมคุณมอสและคุณแมน ลงทำการแข่งขันสนามที่ 1 ค่ะ แมตช์ที่ 212 สนามที่ 6 ทีมไว้ลายคุณภูมิและคุณลาม พบกับทีมสรวิทย์คุณโอและคุณปาล์มลงทำการแข่งขันสนามที่ 6 ค่ะ แมตช์ที่ 212 สนามที่ 6 ทีมไว้ลายคุณภูมิและคุณลาม พบกับทีมสรวิทย์คุณโอและคุณปาล์มลงทำการแข่งขันสนามที่ 6 ค่ะ
นักกีฬาท่านไหนที่เจอกุญแจสีขาวนะครับ รบกวนนำคืนที่โต๊ะกรรมการได้เลย
เปิดแล้วได้ไหม
นักกีฬาท่านไหนที่พบเจอกุญแจ
มาครับ
สีขาวนะครับ
ชมกันต่อแมตช์ที่ 187 ครับ ประเภทมือเดี่ยว BGB ลบรอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 2 กลุ่ม A เป็นการพบกันระหว่างทีมสิริบางนาครับน้องไข่ตุน พบกับทีม Powerpuff TranZ ครับ คุณมินนี่ ไข่ตุนครับมาในชุดสีเขียว ส่วนมินนี่ครับชุดสีชมพู เดี่ยว BGB ลบครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 13-17 แก้เกมกลับไปได้ดีครับมินนี่ 14-17 ฟาดครอสอัดหามินนี่ครับไข่ตุ๋นแล้ววางหน้าสวยครับลูกนี้ เปลี่ยนส่ง 18-14
BGB นะครับนักกีฬาท่านไหนที่ตกรอบ 16 ทีมสากลนะครับ ให้ไปแข่งขันต่อในรอบ 8 ทีมสากลพิเศษนะครับ และ
15-18
ทีมนะครับจะได้รับรางวัล Rising Star นะครับ และประเภทคู่ BGB
ไอ้วัยรุ่นหัวเข้ากล้อง
ในรอบน็อกเอาท์เท่านั้นให้ไปแข่งขันต่อ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
8 ทีมพิเศษทางสากล
อย่าลืม
สามารถ
ไปกดไลค์เพจนี้ด้วยนะเนี่ยเข้าไปเชียร์เพื่อนเพจนี้ด้วย หัวเข้ากล้องหัวเข้ากล้องนั่งลงนั่งลง sit down sit down please Game point ครับแล้วได้เกมแรกไปครับสำหรับไข่ตุ๋น 21-15
ขออนุญาตแจก เก้าอี้จากไทยชาติหนึ่งตัวนะครับ ใครที่เกิด วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับ ใครที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับ มาติดต่อรับ เก้าอี้จากทางหัวหน้าได้เลยครับทางฝั่งทาง
ไม่มีคนพากย์ใช่ไหมคะพี่ ไม่มีคนพากย์ใช่ไหมหรือว่าพี่เล่นจบ งั้นเดี๋ยวผม
เฉพาะเดือนนี้นะครับ และแจกอีก5รางวัลนะครับ ใครที่ใส่เสื้อ ใครที่ใส่เสื้อ ใครที่ใส่ ใครที่ใส่เสื้อสี เลือดหมูนะครับใส่เสื้อสีเลือดหมูมาท่านแรกนะครับมาติดต่อรับของรางวัลจาก ZONIQ Sport Thailand ได้เลยครับ
โอ้วางหน้าเน็ตลูกนี้สวยครับมินนี่2-1ก่าวเล่นไม่ทันครับ2 เท่า โอ้ตบครอสสวยครับลูกนี้3-2ลงครับ4-2วางหน้าแม่นจริงๆครับน้ำหนักเปลี่ยนส่ง 3-4เกี่ยวขึ้นมาได้ รับเหลียว ตีลูกได้ถึงหลังเลยครับสำหรับไข่ตุ๋น ลงเต็มเส้นทุกดอกครับ 5-3โอ้โห จุดเดิมเลยครับ เดินมาเอาลูกแล้วท้อเลยครับมินนี่ คุมเกมได้ค่อนข้างดีครับน้องไข่ตุ๋นแล้วลูกนี้ลูกเข้าครับ ให้เป็นเกมเล่นใหม่ครับ6-3วางหน้าออกข้างไปครับมินนี่
สนามที่สอง ทีมตบ หยอดคุณพอสและคุณแฝดพบกับทีมนิดเดียวเอ็กซ์นกกระเรียนคุณบิงและคุณเต่า
โอ้ยตบไล่เส้นสวยเลยครับไข่ตุ๋นธนกร จากทีมสิริบางนา
และคุณแฝดพบกับทีมนิดเดียวเอ็กซ์นกกระเรียน บิงและคุณเต่าทำการแข่งขันสนามที่2ค่ะ
โอ้ยตีไล่เส้นมาสวยจริงๆครับไข่ตุ๋น หลงหรือเปล่าครับแต้มนี้เปลี่ยนส่ง4-9
แมตช์ที่214สนามที่10ทีมแบดมินตันโอคอกคุณบิ๊กและคุณวันพบกับทีม รับทำบัญชีคุณตะวันและคุณบอส
แก่แบ็คแฮนด์กลับไปอู้ยังข้ามอยู่
ที่214
ดันไปหลายคอร์ดครับมินนี่แล้ววางหน้า
บิ๊กและคุณวันพบกับทีม
กิฟหลุดพวงกิฟแต่ยังตีอยู่ ลูกไม่ออก ยังพวงกิฟเหยียบกิฟไปหนึ่งที เอาวางหน้าแล้วเป็นสกอร์ของทางด้าน Power Puff TranZ ไปครับในแต้มนี้ เปลี่ยนส่ง5-10ผมละลุ้นตามเลยครับกลัวว่าทางคุณมินนี่จะเหยียบกิฟแล้วลื่นเกิดอุบัติเหตุ
3691177ได้คนแรกนะครับ
แยกประสาทสัมผัสได้ค่อนข้างดีเลยครับ ไล่ตามมาเป็น6-9ครับมินนี่
สวัสดีครับ โอเคครับยินดีด้วยนะครับมารับของ
วิ่งเข้าไปรับแล้วครับและลูกนี้ออกข้างไปครับ7-8
อีกหนึ่งท่าน อีกหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับใครที่สามารถโทรเบอร์ 061 317
แต่งเกมขึ้นมาได้ดีครับมินนี่8-10
061นะครับ317 061นะครับ317
เถินลูกกลับไปน้ำหนักไม่พอครับ 11-8 พักครับ
8 2 5 061 317 82 57ครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ วันนี้มาแข่งเรืออะไรครับ อ๋อ BGB ลบนะครับยินดีด้วยครับเป็นผู้โชคดีครับของรางวัล
ลุยกันต่อครับ 11-8 ตบติดเน็ตไปครับไก่ตุ๋นลูกนี้เปลี่ยนส่ง 9-11
ครับ
วันนี้น่าจะอะไรอ่ะ
วันนี้น่าจะจบตี 2ละ
<laughs> พี่โจ้เหรอ รอพี่โจ้มาปิดงาน <laughs> พี่โจ้อยู่ไหน
ต่างจังหวัด
<laughs> อยู่ต่างจังหวัดด้วยอย่าบอกนะไปข้ามสะพานมอญ
ไม่แน่ใจ
background นี่ สะพานมอญชัดๆเลย ไม่มีพี่โจก็จบประมาณตี 3อ่ะถ้ามีพี่โจจบเที่ยงคืน ยังเกี่ยวมาได้ครับมินนี่ลูกฉลับเน็ตควักมาจากพื้นดินเลยครับ อุทานว่าเสียดายเลยครับมินนี่ 13-10 ครับสกอร์ หวางหน้า วิ่งมาแล้วรับทันครับโอ้ยโดนไข่ตุ๋นตบครอส 14-10 โอ้ยวิ่งไม่ฟาดเน้นๆติดเน็ตไปเองครับมินนี่ 16-10 ออกข้างไปเยอะครับเปลี่ยนส่ง 11-16 เริ่มทำเกมกับบาร์ได้บ้างครับ Powerpuff TranZ 12-16 กินข้าวหรือยังอ่ะพี่
ยังเลยไม่ว่า
ไม่หิวหรอ
จบเก มนี้เราจะไปกิน
ไปเอาพร้อมกันกับผมเนี่ย อีก4แต้มครับสิริบางนา 18-13 อีก3แต้ม สำหรับชนะในรอบแบ่งกลุ่ม
ทีมแบดโนหนึ่งทีมคุณเอกและคุณเกอร์พบกับทีมแบดมินตันโอฮอกคุณก๊อตและคุณดาวลงทำการแข่งขันสนามที่ 5 ค่ะ แมตช์ที่ 215 สนามที่ 5 แบดโนหนึ่งทีมคุณเอกและคุณเกอร์พบกับทีมแบดมินตันโอฮอกคุณก๊อตและคุณดาวลงทำการแข่งขันสนามที่ 5 ค่ะ แมตช์ที่ 216 สนามที่ 15 ทีมโกแลคเก็ตคุณบุ๊กและคุณนายพบกับทีมนราธรแบดมินตันคุณเบนซ์และคุณโอ๊ตลงทำการแข่งขันสนามที่ 15 แมตช์ที่
ฟาดไปไม่ข้ามครับลูกนี้เปลี่ยนส่ง 15-19
ทีมโกแลคเก็ตคุณบุ๊กและคุณนาย พบกับทีมนราธรแบดมินตันคุณเบนและคุณโอ๊ตลงทำการแข่งขันสนามที่ 15 ค่ะ
เสิร์ฟได้ดีครับมินนี่ พยายามป้ายเล่นออกทางด้านข้างของสนาม ไปก้าวสั้นเกินไปครับถ้ามินนี่ ก้าวในช่วงขาที่ยาวกว่านี้ครับ
ทีมแบดมินตัน
รับประกันครับ
คุณบิ๊กและ
เข้าไปเล่นรับลูกหน้าได้ทันแน่นอนครับและจบไปครับผลการแข่งขันครับสิริบางนาเอาชนะไปด้วยสกอร์ 21-15 และ 21-15
ทีมแบดมินตันโอฮอกคุณบิ๊กและคุณเฟิร์สพบกับทีมคาเซิลคุณหลงและคุณ